ทุกคนครับ ทุกคนครับ ผมมีเรื่องจะเล่าครับ
ครับ
ยังไงฮะ
ครับผม
คือผมอยู่ คือผมอยู่กับคุณพี่อัดครับ แล้วก็อยู่กับคุณนี่ด้วย พี่ชื่ออะไรนะ
พูดชื่อเลยก็ได้
คิวสีอะไรครับ
อ่า อยู่กับอยู่กับพี่อยู่กับคิวด้วย แล้วคราวนี้เนี่ย ก็เดินตามมาด้วยกันสามคนติดๆครับแล้วอยู่ดีคิวก็ตายไป ผมก็เลยสันนิษฐานว่าคิวน่าจะเป็นเป็ดคู่รักครับ
คู่รักบ้าอะไรเรา
คู่รักต้องตายคู่เหรอ
คู่รักต้องตายคู่
ถูกแล้วก็ต้องตายสอง
ใช่
แล้วใครฆ่าล่ะ
กูรักต้องมีคนตายด้วย
อ้าวแสดงอ๋อโอเค
ไม่รู้อันนี้แหละ Canadian
โอเครู้แล้ว
อาเป็น Canadian
ไอคอปเตอร์นั่นแหละฆ่าและตัวคิวมัน report เองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่
คิวอะ
ไออาร์เป็นอาร์เป็น Canadian อาร์เป็น Canadian
พี่อาร์ตพี่อาร์ต พี่อาร์ตช่วยผมหน่อยพี่อาร์ตช่วย
เอาเหรอ
อาร์เป็น Canadian อาร์เป็น
ผมหน่อย
Canadian แต่ไอเตอร์น่าจะเป็นเพราะมันเดินตามมาช้ามาก
อ่าอ่า
ผมไม่เป็น sheriff นะ
sheriff อะไรในนี้มีใครเป็น sheriff ไหม
อะไรวะฆ่า อ๋อ อันนี้คอปเตอร์ฆ่าเขาเปล่าหรือเป็น sheriff อะ
เป็นไปได้
ไม่ผมไม่ใช่ผมไม่ได้ฆ่า ผมเป็น sheriff ผมยังพูดกับคิวกับพี่อาร์ตอยู่เลย
ยังไงสิ
เอาเหรอ
จริงหรือเปล่ากูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
sheriff จริงผมเดินมาก่อนคิว
เฮ้ยถ้าถ้า sheriff จริงฆ่าถูกก็ก็
ถ้าอาร์ต
คอปเตอร์ไม่ตายเองก็อาจจะจริงก็ได้
อาร์ตเป็น Canadian บอกไว้
เฮ้
หลัก
ก่อน
หลักฐานยังไม่แน่นพอ ใช่ไหมครับ
อ่าคิดคิดก่อน
ใช่ครับคุณเอ๋ย
เฮ้ย
เกือบแล้วเกือบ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 
โอ้ ยัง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 
ยัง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 
ไอเตอร์ว่า
เอ๊ะ
วะ
ตายตาย
เป็น sheriff
ไอเตอร์ว่าวะ
สบายใจได้สบายใจได้
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เพราะทุก